ปัจจุบันสถานการณ์น้ำจังหวัดร้อยเอ็ด ระดับน้ำในลำน้ำยังมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่วนลำน้ำชีจังหวัดร้อยเอ็ดได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยมีสถานีวัดระดับน้ำสามแห่งที่อำเภอจังหาร อำเภอทวัดบุรี และอำเภอทุ่งเขาหลวง ซึ่งระดับน้ำได้เกินจุดแจ้งเตือนหรือจุดวิกฤต ทำให้มีพื้นที่ลุ่มต่ำ น้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร ถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านและบ้านเรือนประชาชน
ปัจจุบันครับจะมีแค่ลุ่มน้ำชีนะครับที่ทางจังหวัดนะครับได้ติดตามสถานการณ์ลุ่มน้ำชีซึ่งเรามีอยู่สามสถานีนะครับตั้งแต่จังหารนะครับทวัดบุรีนะครับแล้วก็ทุ่งเขาหลวงทั้งสามแห่งเนี่ยได้เกินจุด แจ้งเตือนหรือจุดวิกฤตก็คือล้นตลิ่งนะครับทั้งสามจุดนะครับทำให้มีพื้นที่ที่ลุ่มต่ำของลุ่มน้ำชีนะครับเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนนะครับนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันคืออำเภอจังหารนะครับอำเภอทวัดบุรีนะครับแล้วก็อำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็เชียงขวัญอีกอำเภอหนึ่งครับผม
บ้านมะบ้าหมู่ที่สามและบ้านนางามหมู่ที่สี่ตำบลบึงงามอำเภอทุ่งเขาหลวงเป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ลำน้ำชีเอ่อล้นตลิ่งโดยถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านถูกกระแสน้ำพัดตัดขาดกว่า แปดจุดห้า เมตรและมีแนวโน้มจะเสียหายมากขึ้น ทำให้ประชาชนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือนไม่สามารถสัญจรไปมาได้เนื่องจากมีทางเข้าออกหมู่บ้านเพียงเส้นทางเดียวซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดได้ดำเนินการประสานหน่วยงานทหารในพื้นที่ทั้งจากพลรหกและมทบยี่สิบเจ็ดเข้าติดตั้งสะพานเหล็กแบบเร่งด่วน Modular Fast Bridge เพื่อแก้ไขปัญหาชั่วคราว นอกจากนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดเตรียมเรือท้องแบนจำนวนสามลำพร้อมด้วยทีมอาสากู้ภัยเข้าประจำพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรให้กับประชาชน
ท่านทรงพลใจกิ่มนะครับได้มอบหมายได้สั่งการให้ทางปภจังหวัดร่วมกับอำเภอนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับเข้ามาดูสถานการณ์เพื่อให้ช่วยเหลือพี่น้องนะครับซึ่งบ้านนี้เกิดจากถนนขาดเกิดจากแม่น้ำชีล้นตลิ่งนะครับทำให้ถนนขาดในบริเวณตั้งแต่บ้านบาว่ามาบ้านนางามนะครับซึ่งทางเรานะครับได้เตรียมการอย่างเร่งด่วนนะครับในการประสานงานของทหารนะคือมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดนะครับกองพลหกนะครับในการมาช่วยเหลือพี่น้องคือสะพานชั่วคราวนะครับและทางสำนักงานปภจังหวัดนะครับได้ประสานกับทีมโต้ตอบของกู้ภัยต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาพื้นที่ในวันนั้นเลยโดยการนำเรือท้องแบนจำนวนสามลำนะครับเข้ามาช่วยพี่น้องประชาชนในการสัญจรเนื่องจากถนนยังขาดอยู่นะครับแล้วก็ทางทหารก็ได้เร่งเอาสะพานแบรี่มาติดตั้งนะครับปัจจุบันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมาได้นะครับ
ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง โดยให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมตั้งศูนย์พักพิงเพื่อรองรับประชาชนที่จะอพยพขนย้ายสิ่งของ พร้อมนำเรือท้องแบนไปเตรียมการประจำจุดให้ความช่วยเหลือประชาชน ควบคู่ไปกับหน่วยงานภาครัฐที่พร้อมเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลัง และหากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย หรือยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐ สามารถติดต่อสายด่วนนิรภัยโทร หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้เข้าให้ความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วทันต่อสถานการณ์ ธนาทิพย์สุวรรณพัฒน์ถ่ายภาพ ปรัชญาวิทย์แตงจันทึก ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน